สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับพี่ๆวันนี้ก็จะมาแกะกล่องพัสดุที่ส่งมาจากทางบ้านโอ้โหมีแต่กล่องใหญ่ๆนะครับทั้งหมด5กล่องด้วยกัน ต้องบอกว่าคืนนี้ไม่ว่างนะครับติดภารกิจนะครับก็เลยต้องมาแกะพัสดุแล้วก็ถ่ายออกเป็นคลิปนะครับแล้วพี่ๆ ฝากพี่ๆนะครับ เข้าร่วมการประมูลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเปิดไลฟ์สดเลยครับพี่ๆจ๋าอ่ะวันนี้เดี๋ยวแกะทีละกล่องเลยนะครับ5กล่อง กล่องแรกเลยนะครับ กล่องนี้ใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะครับ โอ้รับ มาอย่างดีครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์นะครับที่ผมเปิดให้ประมูลเปิดให้เช่านี่ผมรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ เทพเจ้าพญาเต่าเรือนนะครับ พุทธคุณของท่านจะโดดเด่นทางด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีนะครับคงกระพันชาตรีเป็นเลิศเลยนะ โอ้เต็มกล่องนะครับแต่ว่ากันกระแทกเป็นถุงนะโอเคไม่เป็นไรครับ ขออนุญาตพูดเร็วหน่อยนะครับพี่ๆ กล่องแรกครับ <laughs> โอเคโอเคน่ารักดีครับ ง่ายๆบ้านๆดี กล่องเดียวครับ โอ้นี่เป็นกล่องรวมชุดนะครับพระท่ากระดานนะครับ นะพระท่ากระดานตะกัวนะครับตะกัวนมเก่ากุ ถ้ำลั่นทมนะครับพระท่ากระดานนะครับปี 2536 นะครับ นะวัดต้นลำไยจังหวัดกาญจนบุรีครับปี 36 ครับโอ้โหแพ็คดีมากครับพี่ๆเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ กล่องนี้เป็นกล่องชุดกรรมการนะครับจะมีทั้งหมด3องค์มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับโอ้โหครบเซตครับพี่ๆนะครับนี่คือครบเซตเลย นะครับปลุกเสกหลายเกจินะครับรุ่นนี้นะครับใช้ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากครับหนึ่งในนั้นนะครับมีหลวงปู่หลิวปันนโกร่วมปลุกเสกด้วยครับพี่ๆรุ่นนี้นะครับ นะตอนนี้แบบนี้ครบเซตแบบนี้หายากมากแล้วครับ นะครับหากท่านใดเห็นคลิปก่อนหรือนะครับสะดวกยังไม่เข้าไลฟ์สดนะครับยังไม่เข้าไปดูในไลฟ์สดทักมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวแบ่งให้ครับปกตินะครบเซตแบบนี้ครับ ราคาเป็นหมื่นนะครับราคาหลักหมื่นนะครับแต่วันนี้3ชุดนี้นะเดี๋ยวแบ่งหลักพันครับเบาๆเลย3ชุดพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กครับสวยมาก นะเซตแรก นะพระท่ากระดานกุเก่านะครับนี่ครับปลุกเสกหลายเกจิครับนะครับ กล่องที่หนึ่ง หมดเลยโอ้ยมีอีกครับพี่ มีในนี้อีกหนึ่งองค์ โอ้โหอันนี้ก็องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่แยกเดี่ยวนะครับ สวยมากพิมพ์ใหญ่แยกเดี่ยวอีกหนึ่งองค์นะครับ นะสวยจริงๆครับสวยจริงๆนะครับพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่ครับ นะฮะองค์ที่สี่นะฮะเดี๋ยวฝากไว้ในกล่องนี้เลยแล้วกันนี่ครับ งดงามงดงามมากเลย นะฮะ อ่ะมากล่องที่สองครับ อันนี้ก็ไปรษณีย์ไทยเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ โอ้ยหลายองค์ครับพี่ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่องค์ครับกล่องที่สองมีสี่องค์นะครับ เดี๋ยวแกะทีละองค์เลยนะครับ สอง สาม สี่ครับ มีทั้งหมด4องค์เดี๋ยวมาชมกันนะครับองค์ที่หนึ่งครับ องค์ใหญ่นะครับองค์นี้ โหพี่ๆอันนี้คือของหายากนะครับ องค์นี้คือพระปิดตาพาโชคนะครับ พระปิดตาพาโชคเนื้อดินยุคต้นนะครับผสมเนื้อดินขุยปูนะครับ ด้านหลังเป็น หลังจานยันนะหรือหลังยันนั่นเองครับชุบลักนะชุบลักน้ำเกลือนะครับ ชุบลักน้ำเกลือปิดทองเก่าปี09พระปิดตาพาโชคยุคต้นนะครับสร้างขึ้นณวัดสนามแย้ปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวนะครับในปี 2509 ครับ สุดๆครับหายากมากนะบอกเลยว่าหายากมากครับปิดตาพาโชคนะครับปี09ครับต่อไป พระยุคต้นครับโอ้โหพี่ๆองค์นี้คือพระขุนแผนครับ องค์นี้คือพระขุนแผน ทรงไก่คู่นะครับทรงไก่คู่เนื้อดินเผายุคแรกนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นยันหัวใจพ่อขุนแผนนะครับใครที่บูชานะใครที่บูชานะครับจะมีนะครับเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหาลาภมหาโชคดีนักแลครับสร้างขึ้นในปี 2500 ครับ 2500 นะครับพระขุนแผนทรงไก่คู่ปี 2500 หลวงปู่หลิวสร้างณวัดสนามแย้เช่นเดียวกันเลยครับนี่คือพระยุคต้นนะที่ท่านสร้างขึ้นครับ สุดๆเลยนะ2องค์แรกนี่ครับ ต่อไป โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าพระชัยชุมพลหลวงปู่หลิวครับเนื้อดินเผายุคแรกปี 2500 ครับอันนี้คือหายากที่สุดครับหายากที่สุดโอ้โห ชุบลักสวยมากพี่ๆชุบลักสวยมากครับมีใบหน้ามีจมูกมีปากมีใบหูชัดเจนมากครับสวยมากจริงๆนะพระชัยชุมพลครับ นะปี 2500 หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีครับเซตนี้สุดๆครับ เซตนี้สุดๆเลยนะปี 2502 องค์ครับปี 2509 1 องค์อ่ะองค์สุดท้ายองค์ที่ 4นี่พระเขาเรียกพระ นะพระในตำนานครับลูกศิษย์ลูกหายุคต้นๆยุคแรกๆอาเฮียป่าชอบกันมากเลยนะ ครบเซตครับนี่คือพระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อดินขุยปีเนื้อดินขุยปู ปี 09 ชุบลักน้ำเกลือนะชุบลักน้ำเกลือหลังจานยันนะครับหลังจานยันพระปิดตานะครับ นะปี 09 ครับ นะฮะผสมเนื้อดินขุยปูโอ้โหนี่ครับเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับปี 09 วัดสนามแย้หลวงปู่หลิวเป็นผู้สร้างและปลุกเสกครับ ต่อไป มาแกะอีกหนึ่งกล่องนะครับกล่องนี้จากเคอรี่ครับ เคอรี่นะครับ มีหนึ่งกล่องครับ นี่ครับ มีหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวมาชมกัน แพ็คดีมากครับ <laughs> พี่ๆจ๋าจากที่ผมเห็นกล่องนะครับผมบอกเลยว่า2กล่องนี้นะฮะมาจาก2ท่านนะครับมาจาก2ท่าน2สถานที่นะครับแล้วเป็นชุดเดียวกันนะครับแบบเดียวกันนะเป็นพิมพ์แจกกรรมการ3องค์นะครับ นี่ฮะหลังกล่องสามารถตั้งได้นะครับสามารถตั้งได้นะจะมีขาตั้งนะครับ พระท่ากระดานกุเก่านะครับเนื้อชินตะกัวนมกุถ้ำลั่นทมนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับสวยมาก นะครบเซตเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กครับจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2536 ครับใช้เนื้อชินตะกั่วนะครับที่ขุดพบ ในกุถ้ำลั่นทมนะครับ ที่กุเดียวกันกับพระท่ากระดานของจังหวัดกาญจนบุรีอลือลั่นนะครับมากดปั๊มเลยครับปึ้งออกมาเป็น3พิมพ์นี้เลยครับ นะแล้วก็ไม่ได้หล่อหลอมใหม่ครับเป็นเนื้อเดิมนะครับที่พบเจอในถ้ำเลยจะเป็นกัวตะกั่วนมครับขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทนะครับขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทประมาณนี้ครับแล้วก็ปั๊มเลยครับ ออกมาสวยมากนี่ครบเซตกรรมการครับชุดกรรมการครับ2ชุดนะท่านใดนะครับ สนใจรีบติดต่อมาก่อนเลยนะครับเพราะมีแค่2ตอนนี้นะที่เข้ามาที่เห็นนะครับและสมบูรณ์มากนะสมัยก่อนนะครับเซตแบบนี้ฮะหลักหมื่นนะครับ หมื่นกว่าบาทเลยนะครับแต่วันนี้ผมแบ่งให้หลักพันครับมานะครับต่อไป กล่องที่4ครับกล่องที่4นะจากเคอรี่เช่นเดียวกันครับ มีไปรษณีย์2เคอรี่2ครับตอนนี้ มี1กล่องครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เดี๋ยวมาดูกัน1กล่องมี2องค์นะครับ มาดูองค์แรกนะครับพี่ๆองค์นี้ พระอะไร เป็นของหลวงปู่หลิวแน่นอนนะครับ โอ้ นี่คือเหรียญรุ่นฉลองกุฏิ เหรียญรุ่นฉลองกุฏิหรือเหรียญหลังยันวนนะครับปี 2535 ครับ เหรียญรุ่นฉลองกุฏิหรือหลังยันวนปี 2535 เนื้อทองแดงลมดำตอกโค้ดคมชัดลึกครับข้างหลังเป็นยันวนดูดซับเรียกทรัพย์ดีมากครับและเหรียญนี้นะจมูกโด่งคมชัดมากๆครับ ปี 35 ครับ สวยมากครับพี่ๆองค์ที่1ของกล่องที่4อันนี้คือแอดมินถ่ายที่กล่องนะครับหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับจตุคามรามเทพนะครับนี่คือรุ่นแรกของท่านนะพญาเต่าเรือนนะครับ พญาเต่าเรือน อัครมหาเศรษฐีครับ นะครับพญาเต่าเรือนอัครมหาเศรษฐีจตุคามรามเทพของหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสก ขึ้นณวัดไร่แตงทองครับนี่ครับมาดูความสวยอันนี้หายากมากนะครับ หายากมากครับพี่ๆดูนี่ครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับด้านข้างซ้ายและด้านขวานะครับจะเป็นเต่าจิ๋วนะครับปี 2542 นะครับหลวงปู่หลิวนะครับประทับอยู่ตรงกลางนะครับนั่งอยู่บนหลังพญาเต่าเรือนนะครับนะเป็นเหรียญแบบนะครับเนื้อผงแบบจตุคามรามเทพนะครับมีเต่าจิ๋วอยู่2องค์ อันนี้คือที่สุดของความหายากเลยนะครับพี่ๆที่สุดของความหายากครับด้านหลังเป็นรามเทพครับ รามเทพครับ พลิกๆนะครับเหรียญแบบนี้นะ สมัยก่อนเกือบ 20,000 บาทหาไม่ได้นะครับเนี่ย สร้างไว้น้อยมากครับสร้างไว้น้อยมากๆเลยนะครับ จตุคามรามเทพแล้วฝังตะกรุดนะครับฝังตะกรุด1ดอกนะครับ นะมีเต่าจิ๋วปี 42 ครับอยู่2องค์ นะฮะและสวยสมบูรณ์มากๆเลยครับสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ รีบทักนะครับรีบทักทายนะครับ อันนี้คือของหายากจริงๆพี่ๆจ๋า ไม่ใช่ว่าจะมีกันทุกคนนะครับสร้างไว้น้อยมากนะครับสร้างไม่ถึง 1,000 นะครับไม่ถึง 1,000 ชุดนะไม่ถึง 1,000 องค์ด้วยนะครับแบบนี้ นะครับ หลวงปู่หลิวเป็นผู้จัดสร้างและปลุกเสกนะครับ ต่อไปกล่องสุดท้ายครับ กล่องที่5นะครับ กล่องที่5นี่จากไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทย นะครับตอนนี้นะฮะอยากจะรบกวนให้ส่งนะครับเคอรี่ นะครับหรือแฟลชนะหรือไปรษณีย์ก็ได้นะครับนะบริการอื่นนะยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเพิ่งเจอกับ ตัวเองมา3เจ้านะครับที่ส่งมาแล้วของตีกลับนะครับ แล้วก็ผู้ส่งบอกว่านะครับ ปลายทางผู้พนักงานจัดส่งปลายทางโทรมาหาผมแล้วติดต่อผมไม่ได้ไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้ติดต่อมาไม่มีใครติดต่อมานะครับถ้าติดต่อมาผมไม่ได้รับสายผมโทรกลับแน่นอนครับ นะ และเขาก็ตีของกลับไปคืนให้กับเจ้าของนะครับโอ้โหเสียเวลาครับ ห่อนี้ใหญ่นะครับกล่องสุดท้ายกล่องที่5ครับ โอ้ยห่อใหญ่มากๆเลย โอ้เยอะเยอะครับพี่ๆเยอะมากครับ1องค์2องค์3องค์4องค์5องค์6องค์7องค์8องค์9องค์ครับ สุดๆครับ มีทั้งหมด9องค์นะครับเดี๋ยวนะผมขอขยับพื้นที่หน่อย จะได้วางได้เพียงพอนะครับ นี่เป็นพระท่ากระดานนะครับพระท่ากระดานมีกล่องครับ เป็นพิมพ์ใหญ่และมีกล่องนะครับ นะสมัยก่อนนะครับหลายพันบาทนะครับหลายพันบาทตอนนี้ ใครทักมานะครับผมแบ่งให้ไม่ถึงพันผมแบ่งให้ไม่ถึงพันนะครับแล้วสวยสมบูรณ์มากครับจัดสร้างและปลุกเสกโดยเกจิหลายเกจินะครับในปี 2536 หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่หลิวปันนโกปลุกเสกใน โบสถ์นะครับ อายุกว่า 400 ปีนะครับปลุกเสกแบบมหาอุดครับ นะครับ9วัน9คืนครับพี่ๆจ๋า นะครับต้องมีครับต้องมีนะสมัยก่อน 4,000 กว่าถึง 6,000 ครับนะ ตอนนี้แบ่งให้ไม่ถึงพันครับมาของดีครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณหลวงปู่เปิ่นวัดบางพระโอ้โหเยอะเยอะที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ต่อไป องค์ที่สองครับ ว้าวสวยมากเลยพี่ๆพญาเต่าเรือนเต่าโชคลาภเต่าค้าขายครับรุ่นเพื่อมาตุภูมิปี 2541 องค์นี้เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับ กระไหลทองกรรมการนะครับปี 41 เต่าโชคลาภเต่าค้าขายครับสวยมากพร้อมเลี่ยมพลาสติกด้วยครับ องค์ที่หนึ่ง ต่อไป ว้าว สวยมากๆเลยพี่ๆอันนี้คือเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่หลิวและหลวงปู่ทวนนะครับหลวงปู่หลิวและหลวงปู่ทวนนะครับ จะสร้างและปลุกเสกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2539 นะครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวเป็นเหรียญรุ่นเดียวนะที่หลวงปู่หลิวและหลวงปู่ทวนร่วมกันจัดสร้างและปลุกเสกด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงลบครับนี่ครับใครจะติดต่องานเจรจาพาทีพูดคุยชนะใจคนนะครับดีนักแลครับชนะใจหัวหน้าเจ้านายหรือลูกน้องลูกทีมดีมากครับปี 39 ครับสวยมากเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆเลยครับพี่ๆ ต่อไป นะอย่าลืมนะครับใครทักก่อนนะครับใครทักก่อนนะจับจองไว้ก่อนนะเป็นเจ้าของไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นรวยเป็นล้านครับ นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยเป็นล้านครับเนื้อทองแดงรมดำ หลวงปู่หลิวจะสร้างและปลุกเสกขึ้นณวัดไร่แตงทองในปี 2537 ครับรวยเป็นล้านครับสวยมากครับสวยมากนะครับนะเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่ด้านหลังพญาเต่าเรือนเป็นรูปคล้ายๆกระดองครับเหมือนกระดองเต่านะครับนะรวยเป็นล้านปี 37 ครับ นี่ครับสุดๆครับสุดๆ ต่อไป โอ้โห พระปิดตารุ่นเมตตามหาลาภครับพี่ๆนี่คือพระปิดตารุ่นเมตตามหาลาภนะครับหลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นณวัดไร่แตงทองนะปลุกเสกในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปี 2536 นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมเนื้อดินขุยปูนะว่านนะเกสรต่างๆนะครับปี 36 ครับ เมตตามหาลาภครับนะดีมากครับปิดตารุ่นนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับ ต่อไป ว้าวว้าวว้าว พญาเต่าเรือน รุ่นขวัญใจมหาชนนะขวัญใจมหาชนขวัญใจคนจนนะครับเนื้อนวะครับเนื้อนวะโลหะนะครับองค์นี้จะตอก เดี๋ยวนะตอก2โค้ดนะครับ ตอก2โค้ดครับจมูกโด่งนิ้วครบเลยครับด้านหลังเป็นยันวนดูดซับเรียกทรัพย์ดีนักแลครับ นะ ขวัญใจมหาชนขวัญใจคนจนเนื้อนวะโลหะปี37ครับสวยมากพี่ๆ สวยจริงๆสวยจริงๆนะวันนี้นะรีบทักทายนะครับรีบทักทายนะครับพี่ๆนะครับ เพราะพระเครื่องแค่ชุดแรกที่เป็นพระยุคต้นของวัดสนามแย้ตอนนี้ก็หายากมากแล้วครับ ว้าวกระไหลทองครับนะรุ่นนี้นะชื่อว่าพญาเต่าเรือนนะพระศิวลีมหาลาภครับ พระศิวลีมหาลาภนะครับปลุกเสกโดย5เกจิครับมีหลวงปู่หลิวปันนโกหลวงปู่คูณปริสุทโธหลวงปู่เปิ่นวัดบางพระหลวงปู่ลำเจียกวัดศาลาตึกหลวงปู่ลำไยวัดทุ่งลาดย่าครับนะครับในปี37นะครับกระไหลทองนะครับ รุ่นนะพญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับสวยมากสวยมากครับ อย่าลืมนะพี่ๆจ๋าวันนี้ต้องรีบทักทายกันนะ ต่อไป อันนี้คือเหรียญนะครับรุ่นเสาห้ามหาทรัพย์ครับเสาห้ามหาทรัพย์พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อนวะโลหะหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2543 ครับเสาห้ามหาทรัพย์ครับนะชื่อดีเป็นมงคลพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับเนื้อนวะโลหะพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ นะ สวยสวยจริงๆสวยจริงๆครับวันนี้ องค์สุดท้ายครับพี่ๆเอาฝนลงแล้วองค์สุดท้ายครับ นะฝนเป็นใจจริงๆเลยนะครับองค์สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอ๋ออันนี้คือเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่หลิวหลวงปู่ทวนนะครับนะ จัดสร้างและปลุกเสกในงานนะปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2539 ครับด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงรบนะครับนะดีนักแลครับติดต่องานเจรจาพาทีพูดคุยนะผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับผู้คนให้ความเคารพนับถือนะครับปี 39 ครับมี 2 เหรียญ นะครับ แอดมินจ๋าอย่าเพิ่ง stop มานี่ยื่นมานี่ค่ะ นะครับขอบพระคุณครับพี่ๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับ แอดไลน์ 0924191588 ครับพระเครื่องทุกองค์รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเสมอครับนี่ครับ พระปี 2500 ปี 2509 นะครับ ปี 2535 ปี 2537 นะครับ นะปี 2536 นะครับ ปี 2541 นะครับปี 2536 นี่ครับ มีหลายๆรุ่นนะครับแล้วชุดนี้บอกเลยว่าจตุคามรามเทพหลวงปู่หลิวนะครับ นะพญาเต่าเรือน นะอัครมหาเศรษฐีนะครับสวยมากนะครับ นะ หายากมากๆเลยนะกล่องนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องวันนี้ต้องลาแล้วครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ